อ้าวมีรถไฟฟ้าคันใหม่มาส่งแล้วค่ะ
มาเร็วๆพูดทีมาเร็ว
ไปชมรถไฟฟ้ากันค่ะ
โอ้โห
ได้แต่โอเลยนะคะ แต่ละคน
ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากเลย
แต่ละคนได้แต่โอค่ะ
โอ้ยคันนี้คันใหญ่มากเลย
คันนี้ไปกันทั้งครอบครัวเลย
คันนี้ใหญ่มากเลย
ของใครครับเนี่ย
มากกอกหมดไหมคะ หมดนี่มากกอกเหรอคะ
ใครเป็นเจ้าของรถนะครับ
ใหญ่มากเลย
รอลุ้นเจ้าของค่ะ
สวัสดีค่ะ
เต่าทอง
โอ้
หมดนี่เลยบอก
หมดรถนี่แหละเต่าทองหมดเลยเนี่ย
สีไหนครับพี่คันไหนสีแดงสีน้ำเงินรถพี่แมงเต่าทอง
วันนั้นมาแล้วแต่ว่าเป็น2 ล้อพี่เต่าทองก็เลย
อยากได้สามล้อ
ไหนเจ้าของรถอยู่ไหนอะเจ้าของรถอยู่ไหนครับแม่พี่แมงเต่าทอง
สีแดงของใคร
ยังไม่มีพี่แอนเอาไหม
สีแดงของใคร
พี่แอนเอาไหมสีแดงยังไม่มี
แล้ว
ยังไม่มี
แล้วเอามาจากไหน
เอามาให้ดูก่อน
เอามาให้ดู
เอาให้ดูก่อน
เอามาให้ดูก่อน
เผื่อว่าใครอยากเอาครับ
ใครอยากได้
คันใหญ่ๆเราลงกกอกไหมคะ
อยากได้ครับเป็นของยังไม่มีงบครับ
อ๋อ
นี่นะคะ
สีแดงกับสีคันใหญ่ๆยังไม่ใช่นะคะโอ้โหตื่นเต้นมากเลย ไม่เคยเห็นรถใหญ่มานะเหมือนรถสนามกอล์ฟเลยนะโจ้สีแดงโจ้
ต้องโทรที่ไปที่ร้านครับต้องไปดูที่ร้าน
ของโจ้จะเอา
ติดต่อที่ร้านนะ
ใหญ่กว่าของโจ้นะเอาคันใหญ่กว่านี้ สีแดงนะครับจะถอยลงมาแล้วก็น้องคันสีแดงจะ
นี่มอเตอร์ใหญ่
เหมือนรถสนามกอล์ฟไหม
ตัวนี้น่าจะเป็น 39,900
39,700 900
เดี๋ยวนะคันใหญ่เท่าไหร่นะ
39,900โอเครถคันใหญ่มาก
ขอบคุณครับ
นะคะที่เปลี่ยน
ของรถสำนักงานค่ะ สีแดงก็ของสำนักงานค่ะ เอามาส่งเต่าทองคนเดียว
มาส่งพี่เต่าทองคนเดียวนะครับ
ค่ะ
ของใครสีแดงคืองามแท้
ของเอามาโชว์ค่ะ
แจ่มจังเลย
เอามาให้แม่ผู้ใหญ่
เฮ้ย
เอาติดรถมาค่ะ ติดรถมา
เพื่อบางทีใครอยากได้ใช่ไหม
ค่ะเนาะ
ให้พระนั่งเนาะ
ค่ะไปซ้อนก็ได้อันนี้ของคุณเต่าทอง
เต่าทองเอ้ย
พี่เต่าทองกับพี่จิมมี่เหมือนกันโอ้ช่วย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 ไหมช่วยไหมต้องสองคน รถมันปิ้น
รถมาส่งถึงที่แล้วนะคะ แต่เจ้าตัวรู้หรือเปล่า รถไฟฟ้ามาส่งนะคะ
สีฟ้านี่ของคุณเต่าทองนะคะ เหมือนของพี่จิมเลย
สีใหม่เรือนใหม่ใหม่รุ่นใหม่ด้วยรุ่นใหม่แล้วเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ราคายังไม่รู้ครับต้องไปถาม
ค่ะ
พี่เต่าทองมาแล้วนะคะ เจ้าของรถมาแล้ว นี่ค่ะสีน้ำเงิน เนี่ย ของพี่เต่าทอง ใช่ พี่เต่าทองไปรับรถเลย นี่ค่ะ
โอ้ยได้รถได้แล้ว นี่ดูมาดูเจ้าของนะ เจ้าของรถเจ้าของรถ
เจ้าของรถมาแล้วนะคะ
สวัสดีครับพี่แมงกะทอง อันนี้
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
กำลังรุมค่ะ
20,000ด้วย
มากเลยสวยมากเลย
เงียบกริบเลยนะ ทำไมถึงซื้อ อ๋อ FC ซื้อให้
มี FC ซื้อให้นะคะ
FC ซื้อให้ค่ะ FC จากไหนเอ่ย
ทำไมต้องเอาลงตรงนี้ด้วยหรือว่าจะมาให้พ่อครู นึกว่าเอามา
มาลงตรงอวดคุณแม่คำใส
มาอวดคุณแม่คำสายแม่คำสายไปแล้วจะเป็นลม
แม่คุณใสจะไปนอนขัดเอารถไฟฟ้า
ไปเลือกเอาเลยใช่ไหม
คุณแม่เลือกเอาเลยค่ะลูกพูดเล่นนะคะ คุณแม่จะเลือก
ราคา
แม่เอาสีแดงคุณแม่
สวยมาก
นู่นแม่เอาครอบครัวคันใหญ่นั่น
อุ้ยไม่มีบุญถึงคันใหญ่เลย อันตัวเล็กนี่ก็ขอให้มีบุญ
ขับเลยจ้ะ
สวยมากเลยเนาะสีแดงนี่ สวยมากๆเลยโอ้ยร้อน
ทำไมขับไม่เป็น
39,900 บาท
จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับหนูนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ